ติดตามได้ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ปรับลงมา หนึ่ง บาทต่อลิตร มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา เช่นเดียวกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ ปรับลดลงมา หนึ่งบาท สิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ เป็นการปรับลดจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ การนำส่งเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันเป็นหลักเลย ไม่เกี่ยวกับทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกแต่ประการใดนะครับ นี่เป็นราคาที่มีการปรับลดลงมานะครับ แล้วก็อัตราการจัดเก็บเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันด้วยนะครับ คือตัวนี้แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญปรากฏว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยปัจจุบันนะครับ คือเดิมเนี่ยจัดเก็บอยู่ลิตรหนึ่งสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อลิตร ล่าสุดลดการจัดเก็บลงมาเหลือสองบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ แต่ราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าไม่ขยับนะครับ ถัดลงมาดูตัวที่สองครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นี่เป็นน้ำมันพลังงานทดแทนที่รัฐบาลต้องการเน้นให้ประชาชนใช้กันเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปริมาณการใช้นิ่งๆอยู่ที่ประมาณสี่ล้านลิตรต่อต่อรู้สึกว่าสี่ล้านลิตรต่อเดือนเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับ ฉะนั้นก็เลยมีการลดลงมาครับ เดิมเนี่ยจัดเก็บแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรหนึ่งเนี่ยหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ลดลงของใหม่เหลือเพียงแค่สิบสตางค์เท่านั้น ลดลงไปหนึ่งบาทสามสิบสตางค์แต่ทำให้ราคาปรับลดลงมาหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับ มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา มาดู อี ยี่สิบ ครับ อี ยี่สิบ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาลดลงมาหนึ่งบาทสิบสตางค์ต่อลิตร มีผลเมื่อเช้านะครับ เดิม อี ยี่สิบ ไม่ได้ถูกจัดเก็บเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันนะครับ แต่เป็นพลังงานทดแทนที่กองทุนเนี่ยต้องเอาเงินมาอุดหนุน เดิมเนี่ยอุดหนุนหน่อๆแค่ลิตรหนึ่งสี่สิบสตางค์ แต่เพื่อต้องการจะส่งเสริมให้ประชาชนมาใช้มากขึ้นเนี่ยก็เลยต้องอุดหนุนเพื่อจะให้ราคามันมันถูกลง เพราะฉะนั้นจึงเพิ่มการอุดหนุนจากลิตรละสี่สิบสตางค์ขยับขึ้นมาเป็นลิตรละหนึ่งบาทสามสิบสตางค์เช่นเดียวกับ อี แปดสิบห้า นะครับ อุดหนุนเดิมเนี่ยสิบเอ็ดสตางค์ก็อุดหนุนเพิ่มมากขึ้น เดิมอุดหนุนไม่ใช่สิบเอ็ดสตางค์นะครับสิบเอ็ดบาทนะครับ ถ้าเป็น อี แปดสิบห้า เนี่ย เดิมอุดหนุนลิตรละสิบเอ็ดบาท แล้วก็ปัจจุบันก็อุดหนุนเพิ่มขึ้นเป็นสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นี่เป็นการปรับโครงสร้างใหม่ เป็นผลจากการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเมื่อวานนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น หนึ่ง ชัดเจนครับ ต้องการจะส่งสัญญาณว่ารัฐบาลพยายามจะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมาใช้พลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นกลุ่มเบนซินก็ไฮไลท์ไปที่ตัวแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นี่ต้องบอกว่าเน้นย้ำที่สุด สอง ก็คือว่าเป็นการปรับเพื่อจะให้ค่าการตลาดดีขึ้น เพราะต้นทุนเอทานอลเนี่ยที่เอามาใช้ผสมกับน้ำมันเบนซินออกมาเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันปรับเพิ่มสูงขึ้นคนขายก็อยู่ได้แล้วก็ยังทำให้ประชาชนเนี่ยเติมน้ำมันในราคาถูกลงด้วยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเบนซินในขณะที่กลุ่มดีเซลเนี่ยปรากฏว่าก็มีการขยับเพดานขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ราคายังไม่เปลี่ยนนะครับเป็นการขยับราคารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปาล์มดิบนั้นขาดแคลนราคาในตลาดโลกก็สูงแถมบ้านเราน้ำท่วมผลผลิตก็เก็บได้น้อยด้วยก็มีโอกาสสูงที่ถ้าไม่มีการปรับโครงสร้างราคาเนี่ยอาจจะเกิดการขาดแคลนได้นะครับทีนี้มาดูนะครับว่าสาเหตุที่มีการปรับลดราคาน้ำมันลงมาในวันนี้เนี่ยในส่วนของแก๊สโซฮอล์ในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แล้วก็แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างในบ้านเราเท่านั้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงดจัดเก็บเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันหรือจัดเก็บน้อยลงแต่ว่าในตลาดโลกครับคุณมนัสครับ
ครับ
น้ำมันดิบเมื่อคืนสูงสุดในรอบนะครับสูงสุดในรอบกว่าสองปีและเมื่อวานน้ำมันเบนซินที่สิงคโปร์เพิ่มขึ้นสามเหรียญกว่า
จ้ะ
ดีเซลเพิ่มขึ้นสองเหรียญกว่านะครับ
ครับ
ฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยหน้าบานสำหรับน้ำมันกลุ่มของ
เบนซิน
ตัวแก๊สโซฮอล์นะครับเบนซินแล้วก็อี
แก๊สโซฮอล์ ครับ
ยี่สิบ แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันอังคารนะครับ
อาจจะน่าหุบลง
มีโอกาสสูงครับที่ราคาน้ำมันในบ้านเราทั้งกลุ่มเบนซินและดีเซลอาจจะต้องขยับเพิ่มสูงขึ้นจากทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ
ครับ